มาติดตามเรื่องของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งของเรากันนะครับ ก็ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นการก่อตั้งครบรอบ หกสิบสี่ ปีแล้วนะครับทางท่านผู้อำนวยการสำนักเนี่ยก็มีการทำบุญแล้วก็เขาเรียกว่านำคณะผู้บริหารนะครับร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะครับกรมประชาสัมพันธ์นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีบวงสรวงศาลพระพรหมพระภูมิ พระอินทร์เนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งปีที่ หกสิบสี่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งครับ ที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง ดร.พรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์นำบุคลากรเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเตรียมความพร้อมก่อนการจัดงานเนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งปีที่ หกสิบสี่ ของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง
ค่ะจากนั้นดรพรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนำข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งร่วมพิธีบวงสรวงศาลพระพรหมพระภูมิพระอินทร์เนื่องในโอกาสครบรอบสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งปีที่หกสิบสี่ในวันพุธที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณด้านหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นถนนนิกรสำราญริมบึงแก่นนคร ดรพรพิทักษ์แม้สิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งเปิดเผยว่าสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นกำหนดจัดงานวันครบรอบสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งปีที่หกสิบสี่เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งปีที่หกสิบสี่ให้บุคลากรในสังกัดทุกหน่วยงานทั้งสิบเอ็ดจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้มาร่วมทำบุญแสดงถึงความรักความผูกพันต่อองค์กรและเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานค่ะ
ทั้งนี้นะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นมีความเป็นมายาวนานถึง หกสิบสี่ ปีในการเป็นองค์กรด้านการประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์โดยเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม จนถึงปัจจุบันเป็นราชการบริหารส่วนกลางสังกัดกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่กำกับดูแลการบริหารงานประชาสัมพันธ์ตามนโยบายของรัฐในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บึงกาฬ มหาสารคาม เลย สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพู และอุดรธานี เราไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกันครับ
ของเราก็จะครบรอบปีที่ หกสิบสี่ นะครับ ในวันที่ หก เดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็ถือว่าเป็นสำนักประชาสัมพันธ์แรกๆในระดับภูมิภาคของกรมประชาสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งในแปดแห่งนะครับ โดยมีภาระรับผิดชอบอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งในภารกิจที่รับผิดชอบนั้นก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายรัฐบาล เกี่ยวข้องกับนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์ เราก็จะทำหน้าที่เป็นองค์กรหลักเป็นตัวแทนของกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ที่จะมาประสานการทำงานกับประชาสัมพันธ์จังหวัดทั้ง สิบเอ็ด จังหวัด กำกับดูแลงานของโทรทัศน์ของวิทยุในพื้นที่ครับ ในรอบปีที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าเป็นกระแสของการเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องของสถานการณ์โลก เรื่องของภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น แล้วก็การได้รับมือกับการลงพื้นที่ของบุคคลสำคัญสำคัญ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี แล้วก็บุคคลสำคัญที่เข้ามาในพื้นที่เรามากมาย เมื่อมีภาร